วันนี้ผมจะมาสอนการดึงข้อนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นและยังไม่เคยทำแล้วทำไม่ได้นะครับ ก็แน่นอนว่าก่อนอื่นเราจะต้องมีการวอร์มบริเวณข้อมือนะครับ อันนี้คือการเกร็งตรงแขนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องใช้พวกนี้ในการออกกำลังกายนะครับ ข้อไหล่ก็สำคัญนะครับ แต่ผมวอร์มมาแล้วนะฮะก็แต่ละคนก็วอร์มตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับ วิธีการจับเนี่ยก็มีหลายๆแบบด้วยกันนะครับ ก็คือมีจับแบบ neutral grip หรือแบบที่เราจับไปบนบาร์นะครับ จับกว้างจับแคบนะครับ หงายมือหรือคว่ำมือก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าคนที่เริ่มต้นใหม่อยากให้คว่ำมือก่อนนะครับ แล้วก็จับช่วงที่มันประมาณช่วงไหล่ของเรานะครับ เพราะว่ามันจะง่ายที่สุดนะครับ แล้วที่สำคัญคือจะต้องใช้แรงดึงจากตรงหลังนะครับ ถ้าเพิ่งเริ่มใหม่ๆเนี่ยก็ห้อยตัวไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ห้อยไว้สักพักหนึ่งพอเราไม่ไหวแล้วเราก็ปล่อยตัวลงมานะครับ ท่านี้มันจะทำให้เราคุ้นชินกับการที่จะต้องใช้แรงในการจับตัวเองไว้บนบาร์นะครับ คว่ำมือจับระยะห่างประมาณหัวไหล่นะครับ แล้วก็ลองโหนทิ้งไว้เฉยๆอาจจะอาจจะรวมทำให้ตัวเราเองมาแกว่งไปแกว่งมาบ้างนะครับ ต่อไปเราก็ลองกระโดดขึ้นไปบนบาร์นะครับ อันนี้การกระโดดขึ้นไปบนบาร์มันจะช่วยเราทำให้เราคุ้นมากขึ้นนะครับ เราใช้กล้ามเนื้อหลังนะครับในการดึงนะฮะ ตรงนี้ใช้กล้ามเนื้อหลัง เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยออกกำลังกายกันนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณหลังนี่มันจะช่วยเราได้มากเวลาที่เราทำการดึงข้อนะครับ อันนี้เราจะใช้หลังเราจะสังเกตว่าเราหดหลังลงมานิดนึงนะครับ นี่เราคลายหลังแล้วถ้าหดหลังแล้วตัวเราจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ การทำแบบนี้ทำบ่อยๆนะครับ เกาะไว้กับบาร์เฉยๆแล้วก็หดหลังเท่านั้นเองนะฮะท่านี้ขนาดคนที่ออกกำลังกายมากๆแล้วทำก็ยังได้ประโยชน์อยู่ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดคนที่ยังดึงข้อไม่ได้นะครับ ขั้นต่อไปก็คือการกระโดดแล้วดึงตัวเองขึ้นไปข้างบน แล้วก็ปล่อยตัวเองลงมาช้าๆนะครับ ยิ่งช้าเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดีนะครับ ต่อไปพอเราสามารถหยุดกลางอากาศได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปขั้นต่อไปได้นะครับทำหลายๆครั้งเท่าที่เราไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวก็พักก่อนนะครับ กระโดดขึ้นไปเกาะ แล้วดึงตัวเองขึ้นนะครับ แล้วปล่อยตัวเองลงมาช้าๆนะครับ อย่าลืมการพักนะครับ กระโดดขึ้นไปเกาะแล้วก็ปล่อยลงมาช้าๆ ถ้าเราปล่อยลงได้ช้าเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ ก็แปลว่าเราพร้อมที่จะไปขั้นต่อไปได้แล้วนะฮะ อย่าลืมใช้กล้ามเนื้อหลังในการดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่กล้ามเนื้อแขนเท่านั้นเองนะฮะ นี่ดึงตัวขึ้นไป ถ้าใครหยุดค้างกลางอากาศได้ก็หยุดเลยนะครับ อันนั้นแปลว่าท่านแข็งแรงเริ่มเริ่มแข็งแรงแล้วนะฮะ ตอนแรกเราเกาะไว้เฉยๆก่อน เกาะแล้วแกว่งไปแกว่งมาต่อมาเราเกาะแล้วเราก็ใช้กล้ามเนื้อหลังในการดึงนะครับ ขั้นต่อไปก็คือเกาะแล้วกระโดดขึ้นไปข้างบนนะ กระโดดขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมาช้าๆ อย่าลืมใช้หลังหนีบนะครับ ยิ่งเราใช้หลังหนีบมากเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปในอนาคตเกิดเราทำท่ายากๆอ่ะมันจะช่วยเราได้มากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันนะฮะ เราจับประมาณเดิมนะครับ ประมาณเดิม ใครที่สูงไม่ถึงก็กระโดดขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือหาอะไรมาต่อนะครับ ทีนี้เวลาที่เราดึงข้อครั้งแรกนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราผ่านท่าเมื่อกี้มาได้เนี่ย เราดึงตัวลงลงมานะครับ แล้วเราอย่าลืมเอาหลังเราหนีบไปด้วยนะครับ ดึงลงมา มันใช้แรงแขนนะครับ แล้วหนีบเข้าข้างหลังนะครับ อ่า หนีบเท่าที่เราทำได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะมากก็ได้นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็หนีบ การที่เราหนีบไปข้างหลังเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถขึ้นไปได้สูงขึ้น แล้วก็ใช้แรงได้มากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดผมขึ้นโดยไม่ที่หนีบหลังอย่างแนวเนี่ย ผมก็จะขึ้นได้แค่ครึ่งตัว หัวก็ยังไม่พ้นบาร์นะครับ แต่ถ้าเราหนีบด้วยเนี่ย มันจะพ้นนะครับ แล้วมันจะได้ประโยชน์ในการออกกำลังกายมากกว่า นี่ครึ่ง ครึ่งตัวถ้าเราหนีบปุ๊บ มันจะพ้นขึ้นทันทีเลยใช่ไหมฮะ ท่านี้เป็นท่าที่เราใช้ทำพื้นฐานแล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครที่เริ่มทำได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อยอดในอนาคตว่าเราทำอะไรกับมันได้อีกนะครับ นี้เราก็ต้องอย่าลืมพักด้วยนะครับ พักให้มันเราหายเหนื่อย คลายแรงให้กล้ามเนื้อ แล้วอันต่อไปที่อยากจะให้ลองทำคือเอนตัวไปข้างหลังนิดนึงนะครับ อ่า แทนที่เราจะดึงตัวขึ้นไปตรงๆ เราลองเอนตัวมาข้างหลังจะทำให้บาร์ลงมาโดนอกได้นะครับ บางคนถามว่าเออทำไมผมถึงสามารถดึงข้อจนบาร์มันโดนใกล้อกได้นะครับ หรือบางคนถ้า คือถ้าหลังคามันสูงกว่านี้ผมก็อาจจะสามารถดึงมันจนถึงบริเวณท้องได้นะครับ แต่ว่าถ้าดึงถึงท้องหัวผมก็คงจะชนข้างบนก็ไม่สามารถทำให้ดูได้นะครับ แนวโน้มก็คือเราต้องเอนตัวไปข้างหลังแล้วก็หนีบหลังนะครับ เอาข้อศอกไปข้างหลังได้ได้ได้นะครับ ไม่ได้ขึ้นไปตรงๆนะฮะ กำแน่นๆนะครับ โน้มตัวลงไปข้างหลังนิดนึงนะครับ โน้มตัวลงไปข้างหลังแบบนี้นะฮะ แล้วดึง อ่า เราอาจจะใช้เท้าก้าวไปด้านหน้าได้นะครับ เพื่อช่วยทำให้ตัวเราโน้มไปข้างหลัง แล้วดึง อ่า ถ้าดึงแบบนี้ปุ๊บมันจะถึงอกเราถูกไหมฮะ อ่า เราจะเห็นว่าศอกผมไปข้างหลังนะครับ มันจะถึงอกนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะมาถึงขั้นนี้ได้ เราจะต้องฝึกหนีบหลังซะก่อน ให้ศอกมันไปข้างหลังนะครับ อ่า นี่ท่าแรกนะครับ ศอกไปข้างหลัง ถูกไหมฮะ ถ้าเราดึงเอาตัวเราไปข้างหลังปุ๊บ แล้วเราหนีบหลังเราไปด้วยเนี่ยนะครับ ศอกไปด้านหลังปุ๊บ มันก็จะทำให้บาร์มันถึงอกเราได้นะครับ ถ้าเราออกกำลังกายโดยการจับบาร์กว้างหน่อยจะได้บริเวณปีกด้านข้างเยอะกว่านะครับ อย่างเงี้ยจับด้านข้างด้านข้างนะครับ เราดึงมาเหมือนเป็นตัว Y นะครับ เราใช้หลังเราหนีบเอาศอกเข้ามาใกล้ๆตัว อันนี้คือเป็นท่าที่ต้องใช้กำลังหลังนะครับ แล้วนั่นคือเป็นจุดที่เราจะต้องทำการโฟกัสเข้าไปนะครับอ่ะเราลองจับมากว้างๆบ้าง จับกว้างๆทำอย่างที่ผมแนะนำเมื่อกี้ก็คือเราจะต้องโฟกัสที่หลังนะครับ หลังเป็นหลักเลยนะครับ หนีบเอาศอกเข้ามาใกล้ตัวมากที่สุดนะครับ ท่านี้ทำในคนที่สามารถทำท่าแรกๆไหวเท่านั้นนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าอยากจะลองเปลี่ยนท่าบ้าง เราทำไม่ได้ครั้งสองครั้งหรืออย่างดีคือ สามสี่ ครั้งเนี่ย หลังจากการที่เรา ดึงข้อได้เราลองมาเปลี่ยนวิธีการจับก็ได้นะครับ อ่าต่อไปถ้าเราจับแบบหงายมือเราจะได้กล้ามเนื้อตรงต้นแขนหรือไบเซปนะครับจะเยอะแล้วเราก็จะใช้การหนีบตรงหน้าอกเราด้วยนะครับ มันได้กล้ามอกเราด้วยนะฮะ ท่านี้จะได้กล้ามอกแล้วเราก็ใช้วิธีการหนีบข้อศอกไปข้างหลังเหมือนกันนะครับทำให้เราได้กล้ามหลังนะครับกล้ามเนื้อพวกนี้เราจะต้องเป็นกล้ามเนื้อที่เราจะต้องโฟกัสนะครับมันจะทำให้เราสามารถทำท่าพวกนี้ได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยทำก็ต้องโฟกัสเป็นส่วนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมการหนีบไปข้างหลังนี้สำคัญมากนะครับท่าที่ยากๆส่วนใหญ่ก็จะต้องใช้กล้ามเนื้อหลังทั้งนั้นเลยแต่คนก็ไม่ค่อยฝึกตรงนี้กันนะครับส่วนใหญ่จะเอาดึงตัวขึ้นไปนะครับ อย่าพยายามจับกว้างนะครับจับแคบๆไว้ก่อนถ้าเราจะหงายมือนะครับจับกว้างมันจะอันตรายนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ จับแคบๆก่อนนะฮะ ใช้กำลังกล้ามเนื้อไบเซปตรงต้นแขนดึงตัวขึ้นไปหนีบไปข้างหลังนะครับให้หัวลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ดึงตัวขึ้นไป หนีบไปข้างหลังนะฮะแบบนี้เป็นต้นนะครับดึงขึ้นไปแล้วก็หนีบอ่าอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะมีความแข็งแรงได้ตรงหลังนี่สำคัญนะครับ ผมเห็นคนเขามาสอนการดึงข้อนะจะไม่ค่อยทำตรงนั้น และ อย่าจับกว้างนะครับถ้าจับกว้างมันจะบาดเจ็บได้ง่ายแต่ถ้าเราจะทำจริงๆจะต้องมีความแข็งแรงของตัว แขนมากๆนะครับ ตรงแขนเนี่ยจะต้องแข็งแรงมากๆอ่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับท่านี้ยังไม่แนะนำให้คนเริ่มต้นทำนะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้กำลังค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนที่มันจะต้องเมื่อยก็คือต้นแขนที่ผมชี้นี่แหละแขนตรงนี้มันจะเมื่อยมากนะครับเราจะต้องใช้แรงในการบิด เวลาขึ้นไปให้เราคิดเหมือนว่าเราบิดบาร์นะครับดึงเข้ามาหาตัวเป็นตัว Y นะครับหนีบศอกเข้าหาตัวแล้วก็บิดแขนบิดแบบนี้นะฮะ คือถ้าเราจับแบบธรรมดาเราต้องบิดนะฮะบิดแบบนี้ บิดเยอะๆนะฮะ บิดแล้วดึงข้อศอกเข้าหาตัวนะบิดดึงข้อศอกเข้าหาตัว อ่ามันถึงจะทำท่า นี้ได้นะครับคือการหงายมือหงายมือนี่เขาจะเรียกว่า chin up นะครับ หงายมือแล้วถ้าจับกว้างๆมามันจะได้ ตรงท้องแขนมากกว่านะครับเราจะต้องคิดในหัวว่าเราบิดมือนะครับมันถึงจะทำได้อย่างปลอดภัยนะแบบนี้เป็นต้นแล้วเราอย่าลืมหนีบข้อศอกไปข้างหลังนะครับทำให้ ตัวหัวเราเลยบ่าขึ้นไปได้อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่าลืมการบิดมือนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าท่านไม่บิดมือ หรือว่าตอนที่เกาะอยู่ไม่คิดถึงการบิดมือ จะทำให้ข้อข้อมือบาดเจ็บได้นะครับ ดังนั้นท่านี้ยังไม่แนะนำให้ผู้เริ่มต้นทำนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำท่าแรกๆมาได้ แล้วอยากจะเปลี่ยนว่าเราอยากจะทำท่าอื่นบ้าง ก็ลองทำท่านี้นะครับ ต่อไปก็คือการจับแบบ neutral grip คือการทำมือตรงๆนะเราจะจับไอตัวแท่งสองแท่งที่อยู่ข้างๆเรานะครับ ท่านี้เราก็ทำเหมือนวิธีแรกก็คือดึงลงมาหาตัวแล้วเอาศอกหนีบไปข้างหลังนะครับ ใช้หลังเราหนีบ ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อตรงบริเวณแขนด้วยนะครับ แต่มันจะได้เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ เราต้องหนีบข้อศอกเข้าหาตัวนะครับ อย่าทำให้ข้อศอกกางเพราะมันจะบาดเจ็บได้นะครับ อ่า ใช้หลังหนีบแบบนี้ ดึงลงและใช้หลังหนีบนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นหลัก เราจะจับด้านตัวบาร์ที่มันยื่นออกมาตรงนั้นสองอันนั่นแหละครับนะฮะ ดึงขึ้นไปแล้วก็หนีบ อ่า นะฮะ ลงมาให้สุดดึงขึ้นไปแล้วก็หนีบ อย่างนี้นะครับ อย่าลืมหนีบหลังนะครับ บางคนดึงแค่นี้ไม่ไหวต้องหนีบหลังด้วยนะครับ ถึงจะช่วยดีด้วยนะครับ ทำให้เราแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะ ดึงลงมาแล้วหนีบไปข้างหลังนะครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะ ต่อไปเราจะลองเกาะดูนะครับ อ่า เราลองมาเกาะกว้างๆดู และในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะฝึกผสมผสานคือทิ้งตัวให้มันแกว่งไปแกว่งมาได้นะครับ ท่านี้เราก็มาเติมตรงกลางที่เราฝึกได้จะทำให้ข้อมือของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น มือของเราเนี่ยจะสามารถเกาะได้นานขึ้นนะครับ เราสามารถเอาท่านี้มามาคั่นกลางระหว่างท่าที่เราฝึกได้นะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เราฝึกเสร็จเราก็คั่นพวกนี้ท่านี้ไว้ได้นะฮะ อย่าลืมวอร์มไหล่นะครับ ไหล่นี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆ โดยที่เราจะต้องเข้าใจเวลาที่เราออกกำลังกายพวกนี้นะครับ กล้ามเนื้อ biceps เนี่ยจะได้เยอะนะฮะ แล้วก็กล้ามเนื้อตรงบริเวณ brachioradialis ก็คือตรงที่เชื่อมระหว่างต้นแขนกับปลายแขนตรงนั้นก็จะได้นะครับ แล้วก็ตรงกล้ามเนื้อปีกนะฮะหรือหลังนั่นเองนะฮะ หลังนี่สำคัญนะครับนะครับ หลายคนจะคิดแต่ว่าจะดึงตัวเองขึ้นมาให้ได้ใช้แรงแขนนะครับ หลังมันจะสำคัญมากนะฮะ หน้าอกก็สำคัญถ้าเกิดว่าเราจะจับแบบที่เราหงายมือนะครับ จับแบบหงายมือจะใช้หน้าอก แล้วก็กล้ามเนื้อ biceps ค่อนข้างจะเยอะนะครับ หลังนี่ต้องใช้ทุกท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ต้องใช้หลัง ถ้าเราจับแบบ neutral grip เนี่ย เราจะได้กล้ามเนื้อตรง biceps นะครับ จะเป็น biceps มันมีสองหัวนะ ชื่อมันชื่อมีสองหัว หัวหนึ่งก็คือเป็นหัวที่ยาวเนี่ย จะท่าท่านี้จะได้ตรงนั้นมากกว่านะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เล่นทางนี้นะครับ อ่า การจับกว้างก็จะได้กล้ามเนื้อปีกเยอะกว่านะครับ อ่า จับกว้างจะได้กล้ามเนื้อปีกเยอะกว่า เราจะต้องหนีบศอกเข้ามาหาตัว อันนี้คือเป้าหมายนะครับ ถ้าใครยังหนีบศอกเข้าหาตัวไม่ได้แปลว่าท่านยังทำท่านั้นไม่ไหวก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับ อย่าเพิ่งจับกว้างมาก จับกว้างนิดหน่อยก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะทำท่าหงายมือและจับกว้างด้วยเนี่ย จะต้องคิดถึงการบิดมือเสมอนะครับ บิดมือ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยข้อมือท่านจะบาดเจ็บได้นะครับ จะต้องบิดมือ แล้วก็ดึงเอาศอกเข้าหาตัวนะครับ บิดมือดึงศอกเข้าหาตัว อันนี้จะเป็นท่าที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วอย่าลืมใช้กล้ามเนื้อหลังดึงด้วยนะครับ บริเวณนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วมันก็จะไปใช้ในการต่อท่าที่ยากๆได้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการออกกำลังกายหลังมันสำคัญยังไงนะครับ การออกกำลังกายหลังนะครับ มันก็จะสำคัญเวลาที่เรากระโดดขึ้นไปเนี่ย เราก็ใช้ท่าพวกนี้ในการกระโดดได้ อ่า แบบนี้นะฮะ อย่าลืมใช้หลังเราดึงนะครับ โอเค ถ้าเราออกกำลังกายดึงข้อแบบหลังมาตลอดเวลาเนี่ย เราจะทำท่านี้ได้ครับ นี่ ท่านี้นะฮะ ท่านี้ก็จะมีแบบทำ ทำแบบ L-sit แล้วทำก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ทำแบบนี้เนี่ยมันจะได้กล้ามเนื้อหลังในการหนีบ แล้วก็กล้ามเนื้ออก โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ